สวยมากเลย
สวัสดีค่ะ
เด่น
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
ป้าอ้วนเลือกเองได้ลายกระเบื้อง
นะคะ
แกไปซื้อของแข็ง
นี่นะคะ วันนี้เราจะมาดู นะคะนี่นะ
นี่ทำตรงนี้กี่วันแล้วนะภาษา
นี่เห็นไหม สาม ใช่ไหมลุงเสือ
3 วันถ้ามันเปลี่ยนไปเยอะกว่านี้
นี่ไงค่อยบอกแล้วว่า
ตกใจตรงห้องน้ำนี่แหละ
นี่ที่แรกห้องน้ำมันเท่าตรงเสือเนี่ยเขาขยายออกไป
อันนี้คือขนาดของห้องน้ำเดิมถูกไหม
ใช่เออตรงเสือเนี่ย
อ่า
แล้วเขาก็ขยายออกไป
ขยายออกไปอีกประมาณ
วาหนึ่ง
เมตร เมตรกว่า
ข้างในมันนั่งบ่ได้
ซิมหรือเปล่า
นั่งไม่ได้
นั่งไม่สะดวกอ่า
นี่นะคะลายสวยมากเลยเนาะ
อืมชอบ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 
เย็นตาว่ะ
จะสะดวกได้ไงประตูกับห้องน้ำติดกันเลย
มันเข้ากับสีของเอ
ไอ้นี้ด้วยเนี่ย
เนี่ย คอนเทนเนอร์อยู่แล้ว
ตู้เทนเนอร์โอ้โหนี่นะคะ
ม
สวยมาก
โอ้
พวกกระเบื้องนี่เนียบเลย
แล้วเราต้องขยับอะไรอีกไหมข้างในอ่ะ โถเธออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่คือตามมาตามมา
เอานะครับก็เลย
นั่นเดี๋ยว
ตามมาเสือมาป้าไปแล้ว
ไปดูอยู่นะ ออกมาแล้ว
ป้าออกมาแล้วมาถ่ายได้นี่ไง นี่นะคะ
เหลือมาหาแล้วต้องขยับ
อยากเห็นข้างในว่า
ขยายออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะ
ขยับโถขยับชักโครกอะไรยังไงไหม
ก็ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำได้เลย ดูเลยค่ะโคกอ่ะ
อ๋
ตัวนี้มันน้อยเนาะ
อันเก่ามันอยู่เท่านั้นนะเสือเอ้ยดูดิ
อ เออนึกออกแล้วเนาะนะนี่คือเขต
นิดเดียวออกเยอะ
เออมัน
กำแพง
ขยายออก
แคบๆนึง
เดิม
มา
โอ้
อ๋อ
มันก็พอดีเลยเนาะทีเนี้ยสบายเลย
ดูความแคบนะประตูก็อยู่ตรงนั้น
น้องเด็กน้องเจ้าเข้าไปนั่งขี้ไม่ได้อะ
อืม
ห้องน้ำเก่าอะ
เออห้องน้ำเก่าเนาะ
นั่งขี้ไม่ได้อะติดตูด
เสด็จน้อง
ติดตูด
ก
หรือไม่ก็ขา
็ดูผนังกับชักโครกดิ
ขาติดผนังเออตอนที่เรานั่งลงไปอะขามันจะติดผนัง
ขาเออ มันไม่มีที่วางขาไง
เออ
ตะแคงนั่งนะ
ตะแคงนั่งเลย
เอียงเอียงนั่ง
บิดนั่งดิไม่ออกอีก
เออ ต้องบิดไปทางนู้น
เออ เออ
ขาต้องบิดไปทางนู้น
ค่อยว่าเขาต้องนั่งแบบนั้นนะ
ก็ใช่ไง
คนที่อยู่อ่ะ
อืม
อืมก็ต้องนั่งแบบนั้นแหละมันตรงไม่ได้หรอกมันติดประตูแล้วติดกำแพงแล้ว
อืม ใช่ใช่อ่า
อืม
โอ้กว้างแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
ก็ ตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำได้เลย
เออเป็นติดฝักบัวได้
อืม
เป็น shower ได้นะฮะ
สวยสวยสวย
แต่เสียกระเบื้องนี่สุดยอดมาก
ค่อยมีเงินค่อยอยู่ซื้องี้คนเดียวดีกว่า
เนาะ คือสำหรับคนอยู่คนเดียวอ่ะแค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว
อืม ห้องน้ำอยู่ในตัว
แล้วก็ค่อยทำครัวต่อเติมเอาหรือว่าจะระเบียงนิดนึง
เวลาเราลุกกลางคืนมันก็ไม่น่ากลัว
ใช่
ใช่ อืม
อยากขึ้นเก่าอะอยู่ คนจะยาก
อืม อะไรนะ
ว่าอ้วนเราไปเห็นย่าน
เออ
ห้องน้ำเราไปอยู่ในบ้าน
บางคนแหมเขาบอกถึงบางคนไง
อืม
อืม
บางคน
ย่านอะไรล่ะอยู่ในเฮือนกับย่านคือว่าล่ะ
มา โอ้ ย่านทำไม
พูดถึงคนย่านวะ
อืม
ย่าน
มันมามึงอย่าแตกแถวมึงแตกแถวมึงโดน
ชาติบ่ ชาติเอาออก
อุ้ยฝนจะตกอะเสือ
มืดมาแล้ว
โอ้เขามาว่างสวยแล้ว
ฝนจะตก
ตกก็ดีจะเลยขับรถสบาย ไปต่ออะไร
ต่อสวนผักค่อยหน่อยนะ
เออไปต่อสวนผัก โอ้นี่ไงดอกไม้นี่ก็ต่อได้
เสือ เออไอ้นี่ก็ถ่ายได้เนี่ย ไอ้นี่มันเหมือนหน้า
โอ้โห
ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เออใช่ใช่อันเดียวกัน สวยมากเลยเนาะ
อืม
ใบมันคล้ายๆกับต้นหมากต้นตาลต้นมะพร้าวตระกูลนั้นน่ะ
ตาล ต้นหมาก ต้นปาล์มต้นมะพร้าวต้นบุญเดียวกัน
แต่ว่ามันเป็นใบเล็กๆกว่าแล้วก็ดอกสวยมากนะดอกก็มีความคล้ายกล้วยไม้ไหม
อืม อืม
นี่นะต้นไม้หน้าบ้านป้าอ้วนนะฮะโอ้มีต้นใหญ่แย่ด้วย
เดี๋ยว มาใหญ่ๆดูที่มีเลขไหมเผื่อเดินทางได้ซื้อ
ฮะ ไปดูผักสิเป็นยังไงมีผักอะไรบ้าง
โอ้ยนี่ไงผักที่เสือบอกจะปลูกเสือไม่ปลูกก็เอามาลอยขึ้นแล้ว ดู
ฮะ
ดู
มันต้องขยายนะไม่งั้นมันไม่โตนะ
ไม่ต้องขยายหรอกงี้แหละมันโตแล้ว
ผักคะน้ากังฟูคุณผู้ชม นี่มันต้องต้นอวบๆแบบนี้มันถึงจะกินอร่อย
นี่มันก็อวบเหมือนกัน
มันก็ต้องขยาย ถ้าใบโอ๊ย
ต้องขยายจริงๆนะเนี่ย
ฝนลงเม็ดล่ะ
เอ้าฝนลงเม็ดเหรอฝนตกแดดออกคุณผู้ชม
จริง
มาทางนู้นฝนตกแดด
ฝนลงเม็ดจริงเนี่ย
นี่นะ
เราแปลงไปหาแปลงขยายให้มันเนาะ
ใช่
นี่ทุ่งนาแถวๆนี้ก็ได้
ไม่ใช่ที่เรา
ไม่เป็นไร เราปลูกเราก็ใส่ปุ๋ยให้เขาเขาต้องดีใจอยู่แล้ว
ปลูกผักกินเฉยๆสิ
อุ้ยดูดิมันแน่นมากเลย
นู่นไปดูทางเราเนอะไปดูพริกอะ
มันก็แถวนี้ก็ปลูกได้สับออก
อันนี้ผักอะไรเนี่ยผักกาดเขียวไหม
วันนั้นหนู
ไปก็ขยาย
หอบขึ้น
ก็ใช่ไง
ผักกาดขาว
สำคัญแต่หอบ
เออ
อ๋อนี่เป็นผักกาดขาว
แต่ค่อยก็หว่านในนี้รอบๆเหมือนกันไอ้คะน้า
คะน้าปนด้วย
ใช่เพราะไม่มีที่จะหว่าน
ไอ้นู้นน่ะยิ่งหนาตึ๊บเลยน่ะ
เออ
โอ้โหอันนี้
ดูเถอะนะ
อันนี้กวางตุ้ง <laughs> กองเต้นั่นไง
โอ้
ถ้ามันโตก็ค่อยถอนออกไปลวก มันก็จะเหลือห่างๆแล้วบัดนี้
มันมีหลายชั้นนะ มันมีหลายชั้นนะชั้นหนึ่งชั้นสอง <laughs> ชั้นสาม
มันออกไม่พร้อมกัน
เออหนูโรย
ออกไม่ทันกัน
โรยไม่รู้กี่ห่อ โรยดูพริกเลยเสือเป็นไงอะ
แน่นมาก
พริก
โอ้ดูพริก
สวยมาก สดสวยมากโอ้ยิ่งได้ขี้ฝุ่นนะดูมัน
เนี่ยพริกเนี่ยกินกับแหนมย่าง
เนาะ
เขียวขึ้นเถอะ
กินกับแหนมย่างไส้กรอกอร่อย
หนูให้หนูให้ไงให้ปุ๋ย
กินไม่ได้หรอกมันเผ็ดพริกอันนี้นะ
เผ็ดจริงเผ็ดจริง
เผ็ดจริง
ต้องคนชอบกินเผ็ด
ใช่
ควันหลงควันหลงยังอยู่ที่ว่าภาษาเด็ดเอาไปกินกับส้มตำแล้ว
อ้าวไอ้มืดไม่เห็นนี่ว่าเมื่อวานมืดได้เป็นคนเก็บเมื่อวาน
ว้า ย เฮ้ย
เออ2 โล
นี่ เฮ้
<laughs> ใบบัง
ย
มืดมันเก็บ2 โลนี่ไง
ว้าว ลอดตา
สามคนนะ
เออ
มืดมันไม่ได้เปิดหาหรือเปล่า
เอ้า ขนุน
ฮะ
นะ
ขนุนนี่ย่าปลูก
ที่บ้านเป็นลูกแล้วนะขนุนน่ะเออสุไอสุริยาแดงน่ะ
เหรอ โอ้ เหรอโอ้สุริยาแดงที่มันแดงๆอะเหรอ
เออ
อื
กำลังเป็น
ม
โอ้นี่นะคะสิ
ลูก
พริกเนาะ
โอ
กิ้นกับไอ้นั้นยิ่งแซ่บ
ยพริกแดงจึงคึง
พวกอ้วนเขาบอกเอาไว้ดูเล่นก็ดีนะคะว่าอย่างนี้
ไว้ดูที่ไหนแกบอกหนูเก็บอยู่
บรรยากาศดีจัง
ภาษาเก็บไปเถอะ
<laughs> เออนี่ค่ะสิ
เดี๋ยวมันก็เป็นอีก
นี่นะงามมากเลยแค่หวานนะเนี่ย
เมนูอะไรให้ลุงเสือในวันนี้เนี่ย
แค่หวานแค่หวาน
นี่ไง
ส้มตำ
ลุงเสือมาอยู่นี่เป็นหน้าเป็นตำบักหุ่งแล้ว
อ้าวทำไมโอ้นี่นะลุงเสือทำอะไรเนาะ นี่นะคะช่างฝีมือ ปูกระเบื้อง นี่นะ นี่ค่ะ เล่นป่าผักชี หลับเลย
ฝุ่น
ไป ไปนะคะสิไปได้แล้ว นี่นะพริกบ้า นี่ค่ะ คะน้านะคะสิ ไปนะดูค่อยขี่ไปนะ
ลองดูซิฉลองทางเดินใหม่ ทางใหม่
เมื่อกี้ค่อยก็มา อันนี้ค่ะเราจะไปทางตรงนี้นะคะสิ
ลองมาลุ้นกันนะไม่แน่นะขาไปอาจจะไป
ไป อู้ฝนจะตกแล้วนะคะจำปาดง มืดตึ๊ดเต๋อเลยฝั่งนี้ก็มีนี่มืด มาเสือบอกว่าจะตกวันที่11วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ12
ฮะ
เสือบอกจะตกวันที่
วันนี้ 13
เหรอโอ้นี่ฮะ มาแน่ๆฝน
เสื้อขากล้องหนูล่ะ
มาแน่ๆฝนตกซึม
อยู่ที่ไหน
จะรู้ไหม
ยาฮันนี่เอาไปหรือเปล่า
เออเราสิไปเฮียง
แล้วเนี่ยไปไลฟ์สดไง
เมื่อก่อนมีช่องอะไรนะที่เขาทำงานอยู่โรงแรมที่พัทยาน่ะ ที่อยู่ในสวนยางอ่ะ
เออ
แมงอะไรแมงอะไรนะ
แม่กระพู
ไม่ใช่ผู้หญิงนะ
เอ้าไปเฮ็ดหยังมาบัดนี้คือเถียงกัน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะรวมพล สวัสดีค่ะ
โอ้